คลิปนี้พาทุกคนนั่งรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวไปเที่ยวประเทศจีนณเมือง Kunming ครับ พอไปถึงเมือง Kunming แล้วก็สามารถต่อไปยังเมืองอื่นๆในจีนได้นะครับ รายละเอียดการบริการการผ่านตมต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ มากเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบการนั่งรถไฟขบวนเดียวจะทำให้แบบเราได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่งทั้งของแบบสองประเทศที่แบบความรู้สึกแตกต่างกันขนาดนี้เนาะเออก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีที่ได้มาอะไรเงี้ยสวัสดีครับทุกคนผมเอ็มครับ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
ทริปนี้พาทุกคนมานั่งรถไฟลาวจีนอีกแล้วแต่ปลายทางของเราทริปนี้อยู่ที่
คุณหมิงค่ะ
Kunming ซึ่งครั้งที่แล้วเรามามันยังข้ามไปจีนไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่เปิดด่านช่วงนั้นมาช่วงหลังโควิดนิดๆเนาะเขายังไม่เปิดแต่ตอนเนี้ยเปิดด่านให้สามารถนั่งรถไฟจากลาวไปจีนได้แล้วแล้วก็ตอนนี้จีนก็ฟรีวีซ่าสำหรับคนไทยแล้วนะครับทริปนี้เราก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนาะว่าเป็นยังไงบรรยากาศตอนมารอบนี้ก็รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ หืม คึกคืนมาก
คือคือแล้วแตกต่างกว่าแต่ก่อนมากตัวสถานีรถไฟเวียงจันทน์เองอะเหมือนพัฒนาไปขึ้นเนาะไอ
ใช่ค่ะ
เรื่องการจองตั๋วต่างๆอะมันก็ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้จุดรอรถจุดรอซื้อตั๋วอะไรเนี่ยก็มีร่มต่างๆแล้วแล้วก็มีร้านค้าด้านนอกด้านในก็เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตการเดินทางกันนะว่าการเดินทางจากลาวไปจีนเนี่ยมันจะมีขั้นตอนยังไงแล้วก็ต้องไปผ่านด่านตรงไหนรายละเอียดการผ่านด่านเป็นยังไงรายละเอียดรถไฟรายละเอียดสถานีแต่ละจุดเป็นยังไงนะครับใช้เวลาทั้งหมดโดยรวมเนี่ยจะเท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามการเดินทางพร้อมๆกันครับ
Okay.
การเดินทางจากไทยมานครหลวงเวียงจันทน์รอบนี้นะครับเรานั่งรถบัสตรงจากกรุงเทพมานครหลวงเวียงจันทน์นะครับรอบสองทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้านะครับพอมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็แวะเที่ยวที่นี่ก่อนหนึ่งวันครับแล้วก็นอนที่นี่เลยเช้าอีกวันเราค่อยนั่งรถไปสถานีรถไฟเพื่อนั่งรถไฟจากเวียงจันทน์ไปที่ Kunming ประเทศจีนครับสามารถไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะครับได้ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วครับ
Okay.
เปิดเป็นที่ดูก่อนนะครับว่าจากเวียงจันทน์วิ่งไปที่ Kunming ประเทศจีนเนี่ยใช้ระยะทางโดยรวมประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสอง กิโลเมตรครับจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรูปนี้ก็จะเป็นรูปแสดงจำนวนสถานีทั้งหมดที่รถไฟจอดนะครับตั้งแต่เวียงจันทน์ไปถึง Kunming South เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ สถานีครับสถานี Kunming South ก็คือสถานี Kunming South Railway Station นั่นเองครับจากรูปก็จะเห็นว่าตรงสถานีบ่อเต็นและสถานีโมหานเนี่ยเขาจะให้เวลาจุดละ ห้าสิบสอง นาทีครับตรงนี้จะเป็นจุดผ่านแดนลาวและจีนนะครับเวลาก็จะออกตามตารางนี้เป๊ะๆเลยครับเขาก็จะให้เวลาเราในการผ่านข้ามแดนตมครับเวลาที่โชว์จะเป็นเวลาท้องถิ่นนะครับจีนจะเร็วกว่าไทยและลาวในหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้เรากำลังอยู่บนแท็กซี่ไปสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
รอบนี้ก็เลือกที่จะเรียกแท็กซี่เลยเพราะว่า ของสัมภาระเยอะ แต่รอบก่อนนี้เราไปนั่งรถบัสเนาะที่ตลาดเช้าก็จะมีรถบัสไปเหมือนกันที่ตลาดเช้าจะมีรอบหกโมงหกโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงแล้วก็รอบบ่ายสองถ้าใครของไม่เยอะก็ไปขึ้นตลาดเช้าก็ได้ ถ้าแบบเน้นอยากประหยัดนะ แต่เมื่อกี้โรงแรมเราหลายคนก็เรียกแท็กซี่ไป ถ้ามีสัมภาระด้วยก็เรียกแท็กซี่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนสะดวกไปเดี๋ยวไปเจอกันสถานีรถไฟ สำหรับเรื่องการจองตั๋วรถไฟลาวจีนปัจจุบันนี้ก็สะดวกสบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะเพราะว่ามันมีแอปของเอกชนรับจองนะซึ่งตอนนี้แอปนั้นก็สามารถใช้เบอร์โทรไทยลงทะเบียนได้แล้วก็จ่ายเงินด้วยบัตรวีซ่าได้นะครับพวกเราก็จองตั๋วผ่านแอปมาก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับแต่เรทอัตราแลกเปลี่ยนจะได้เป็นเรทอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารนะซึ่งก็จะแพงกว่าการที่เราเอาเงินบาทมาแลกเงินกีบแล้วเอาเงินกีบอะมาซื้อตั๋วเงินสดนะครับมันก็จะได้เรทดีกว่าเนาะสำหรับคนที่ซื้อเงินสดนะครับเพราะว่าช่วงนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินลาวค่อนข้างอ่อน ซึ่งวิธีที่เราแนะนำอ่ะก็แนะนำว่าสำหรับขาไปอ่ะให้ทุกคนจองผ่านแอปมาก็ได้ แล้วก็วันเดินทางขาไปอ่ะก็มาแวะซื้อตั๋วขากลับที่เคาน์เตอร์ที่สถานีรถไฟทุกสถานีได้นะครับ ก็จะวิธีนี้ก็จะสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเอง
Okay.
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้านในอาคารผู้โดยสารเนาะ นี่อันนี้ก็ <laughs> กำลังกินมาม่า จะบอกว่าถ้าใครจะซื้อแบบแนวของกินพกไปกินบนรถไฟอ่ะก็ซื้อตั้งแต่ในเมืองมาดีกว่าเนาะเพราะว่า ในนี้มันก็จะมีของขายก็จริงครับ แต่มันจะมีเป็นแนวแบบแนวร้านค้าในสนามบินอ่ะก็จะคล้ายๆประมาณนั้น ก็จะมีคาเฟ่สามที่เลย มีกาแฟพันพันที่ที่ไทยจะเป็นพันไทยอ่ะ มีกาแฟดาวคอฟฟี่แล้วก็มีอเมซอนมีสามที่แล้วเขาก็จะมีแบบเบเกอรี่เล็กๆน้อยๆขายนะ
อเมซอนแล้วก็ดาว
แล้วก็เป็นพวกแบบมาม่าคัพอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้ออยู่อันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น แต่พวกเราพกมาม่ามา ซึ่งด้านในอ่ะมันจะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นให้กดนะครับทุกคนสามารถพกขวดมากรอกน้ำได้เพื่อไปกินบนรถไฟ เออ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น ประมาณนั้น ตอนนี้มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนรถไฟจะออกนะครับ เดี๋ยวก็จะรีบกินแล้วก็ไปเตรียมตัวขึ้นรถไฟกันครับ
ไปค่ะทุกคน
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ แอบทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่ามันแบบใกล้เวลา
ใช่ค่ะ ใช่ เราก็แบบรีบร้อนนิดนึง
จริงๆอ่ะมันยังมีเวลาอีกสิบกว่านาทีเลย แต่เมื่อกี้ด้วยคนที่คนรีบเข้ามาหมดเลย แล้วก็ไม่มีคนต่อคิวตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยรีบ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแทบไม่ได้ถ่ายรูปรถข้างนอกเลยเมื่อกี้
ใช่
เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องรถไฟไปคุนหมิงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือรถไฟไปคุนหมิงจากลาวอ่ะมันจะมีรอบแปดโมงแปดนาทีนะครับ จะไปถึงคุนหมิงอ่ะประมาณเวลาหกโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ได้แต่จริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้นได้แค่ที่เวียงจันทน์นะ วังเวียงหลวงพระบางก็ขึ้นได้เหมือนกัน ก็สามารถขึ้นไปคุนหมิงได้แต่มันก็แล้วแต่ว่าจากตรงไหนราคาไหนนะครับ แต่จากเวียงจันทน์นะมันจะราคาหนึ่งล้านหกแสนกีบ หรือประมาณ สองพัน กว่าถึง สามพัน นิดๆแล้วแต่เรทอัตราแลกเปลี่ยน ก็เลยจะมาบอกเทคนิคทุกคนว่าถ้าจากได้ถูกอ่ะให้ทุกคนเอาเงินไทยอ่ะมาแลกเป็นเงินกีบก่อน เพราะว่า หนึ่งพัน บาทอ่ะมันจะได้เท่ากับประมาณ หกแสนห้าหมื่น กีบ เออ มันจะได้เรทค่อนข้างดี พวกผมอ่ะพลาดตรงจ่ายผ่านระบบธนาคาร
อืม
ซึ่งระบบธนาคารเรทมันจะแพง แล้วก็จองผ่านแอป กลายเป็นว่าพวกผมอ่ะได้ตั๋วเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ประมาณนั้น เออ มันก็จะค่อนข้างแพง แต่ถ้าทุกคนมาซื้อ ซื้อด้วยเงินกีบ หน้าตาแลกเปลี่ยนนะตอนเนี้ย หน้า หน้าสถานีมันจะตกประมาณ
สองพันสี่ร้อยหกสิบบาท
สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ถูกมาก พวกผมแบบโดนไปคนละห้าร้อยก่อนเลยเนาะ ที่แพงกว่าอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร
เทคนิคนะคะ
เทคนิค อืม
อันนี้นะคะ ตรงระหว่างตู้นะคะ จะเป็นห้อง
ที่ล้างมือ
ใช่ล้างมือมีกระจกนะคะแล้วตรงนี้นะคะ
มีที่วางแล้วก็เป็นห้องน้ำทุกตู้
ใช่
อืม
อึ๊บ
มีคนอยู่ มีคนอยู่
อ๋อเขาขอมาเนาะ
มีคนอยู่ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษค่ะ อันนี้คืออะไรไอ้ห้องน้ำเหมือนกัน
อ๋อเขามีที่กดน้ำด้วย
แดงนี่ว่าง
นี่นี่ชี้หน่อยว่ามีที่กดน้ำด้วย
อันนี้เป็นกดน้ำนะคะ มีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ
อืม
ใช่
อ่า
ส่วนนี้เป็นห้อง
นี่ก็มีซื้อเสบียงมาด้วยนิดนึง
นี่
แต่เหมือนว่าบนรถจะมีของขายอยู่เนาะ ตามที่เข้าใจ จะมีของขายระหว่างทางอยู่ ก็รถไฟที่เรานั่งอยู่เนี่ย เรานั่งชั้นสองนะครับทุกคน คือจริงๆอ่ะ มันจะมีชั้นหนึ่งและชั้น business ด้วย ซึ่งมันก็จะราคาขึ้นไป แต่พวกเราก็เน้นประหยัดนะครับทุกคนนะ เพราะว่าไปหลายที่มากๆทริปนี้ เมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับรถไฟเนาะ เขาบอกว่าตู้ขบวนเนี่ยตู้หนึ่งถึงตู้สี่อ่ะก็คือจะเป็นขบวนในประเทศ แล้วก็ตู้ห้าถึงตู้แปดอ่ะก็จะเป็นขบวนไปคุนหมิง
ใช่ ระหว่างเออไปคุณหมิงใช่
เออ ซึ่งจากตัวเวียงจันทน์ไปที่สถานีบ่อเต็น บ่อเต็นก็คือจะเป็นหน้าด่านฝั่งลาวจีน จากเวียงจันทน์ไปบ่อเต็นก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ก็จะออกจากฝั่งลาวก็จะไปข้ามด่านตรงนั้น แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไปเข้าจีนวิ่งในจีนนะครับ อะสำหรับคนที่ไปจีนเขาจะมีแจกตั๋วขาออกด้วยครับ ตั๋วขาออกฝั่งลาวนี้แจกตั้งแต่ตอนเข้าสถานีรถไฟที่เวียงจันทน์ละ แล้วก็บนรถก็จะมีแจกใบตมของจีน ใบตมขาเข้าจีน อืม ส่วนตั๋วรถไฟเล่าเรื่องตั๋วรถไฟอีกนิดนึงคือเราจองผ่านแอปมาใช่ไหมมันจะได้เป็น คิว อาร์ code เราต้องมาแลกเป็นตั๋วจริงที่สถานีก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนออกตอนเข้าประเทศอ่ะมันต้องตรวจตั๋วนี้มันมันเหมือนสะดวกกว่า เออ เราต้องเอาไปแลกตั๋วที่เคาน์เตอร์ก่อน ใช้ คิว อาร์ code นั้นขึ้นยังขึ้นเลยไม่ได้นะครับสำหรับการออกต่างประเทศนะ
เอ๊ะ
พนักงานสวย
พนักงานไปเถอะ
อุ้ยเขามีหมูปิ้งด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะมาอีกอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่หิวรีบไป
จะมาอีกรอบอยู่ใช่ไหมครับ
Delaying your trip. Thank you for your cooperation. We are now arriving at Vang Vieng Station. Station.
ตอนนี้รถมาถึงที่หลวงพระบางแล้วครับ จะมีผู้โดยสารใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย จากเมื่อกี้ตรงวังเวียงไม่มีคนขึ้นเลยครับ แต่หลวงพระบางมีคนขึ้นมาเยอะแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนเนาะ ส่วนใหญ่สงสัยแบบนั่งรถไฟมาเที่ยวหลวงพระบางกัน ตอนนี้คนกำลังขึ้นครับ ตอนนี้เอ่อรถจากเวียงจันทน์มาประมาณชั่วโมงห้าสิบนาที ก็มาถึงที่หลวงพระบาง เดี๋ยวเราจะเดินทางจากหลวงพระบางต่อไปที่บ่อเต็งครับ บ่อเต็งก็คือหน้าด่าน ตอนนี้เราก็เข้าใกล้ด่านบ่อเต็งแล้ว เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเข้าด่านอ่ะ เราต้องเอาสัมภาระทุกอย่างลงไปติดตัวไปด้วยครับ เพราะว่ามันต้องมีการสแกนของเนาะ เข้าออกประเทศอีกทีหนึ่งเออ แล้วก็ใบตมแล้วก็ตั๋วรถไฟอีกก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับทุกคน จะบอกว่าช่วงหลวงพระบางมาบ่อเต็งเนี่ย อุโมงค์เยอะมาก รถไฟแบบเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์เดียวเลย เออ เหมือนแบบเจาะภูเขาทำทางรถไฟอะไรเงี้ย เรายังไม่เคยนั่งมาถึงนี่เนาะ เราเคยนั่งสุดแค่หลวงพระบางเออ
ใช่
อันนี้ก็คือจะนั่งยาวจากหลวงพระบางไปบ่อเต็ง ใกล้ละใกล้ถึงหน้าด่านละ เดี๋ยวเราทุกคนก็จะเตรียมลง เมื่อกี้คนจีนขึ้นมาก็คือ
เสียงดังมาก
<laughs> ก็คือรถไฟแตกไปเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงอยู่
ก็ยังพูดอยู่
เออ
โมงอีกแล้ว
อย่าหวังว่าจะได้นอน <laughs> ถ้านั่งถ้านั่งรถไฟไปจีนนะ เออ ครับ ตอนนี้ก็ถึงสถานีบ่อเต็งแล้ว เดี๋ยวไปผ่านตมครับ คือเราต้องเอาสัมภาระทุกอย่างลงไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านตมลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนเล่าคร่าวๆก็คือ ลงรถปุ๊บเข้าไปจุดสแกนกระเป๋า แล้วก็เข้าตม จากนั้นก็มาขึ้นรถไฟโดยเขาจะตรวจตั๋วอีกหนึ่งรอบนะครับ ดังนั้นตั๋วเก็บดีๆห้ามหาย ขั้นตอนเมื่อกี้ประมาณ สามสิบห้า นาทีเมื่อกี้ อืม แล้วก็มาขึ้นรถไฟ คือประมาณช่วง สามสิบ นาทีอ่ะเขาก็จะเริ่มประกาศเรียกแล้ว แต่เหมือนแต่ละจุดอ่ะ จุดอ่าผ่านแดนตรงเนี้ยกับตรงลาวกับตรงจีนอ่ะเขาใช้เวลาถ้าดูในตารางนะ มันใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสอง นาทีต่อด่านนะ แต่ประมาณแบบ สามสิบ กว่าทีเขาก็เริ่มประกาศเรียกให้มาให้มาขึ้นรถไฟแล้วเพื่อแบบเร่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราได้ข้ามด่านมาที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ตรงด่านจีนเราค่อนข้างข้ามได้เร็วเพราะว่าเราลงรถไฟกรุ๊ปแรกๆ เออ เพราะว่าเราไปเสียเวลาตรงด่านเราเราลงท้ายสุดเนาะ ตรงด่านจีนเราก็เลยยืนรอตรงประตูเลย แล้วก็รีบออกมาก็เลยแบบได้ผ่านเป็นกรุ๊ปแรกๆ แต่ใครมาผ่านแดนช่วงนี้ก็ไม่ต้องรีบมากนะ เพราะว่า เขาจะค่อนข้างมีเวลาเป๊ะในขบวนรถไฟออกอยู่แล้วนะครับ คือจุดแต่ละจุดอะ
เขามีเหมือนแบบเผื่อเวลามาแล้วอะคำนวณเวลามาแล้ว
ใช่คือคือเขาเผื่อเวลามาแล้วอย่าง คือจากจุดสถานีบ่อเต็นมันจะพัก ห้าสิบสอง นาที คือนับเวลาเลยว่า สมมุติเขาจอดที่บ่อเต็งอ่ะเวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้าใช่ไหมบวกไปห้าสิบสอง นาทีเลย นั่นคือเวลาที่รถไฟจะออกจากบ่อเต็นมาที่ด่าน เออจากด่านนี้ก็เหมือนกันมาถึงกี่โมงก็นับเลย ห้าสิบสอง นาทีนะครับ ก็จะได้แบบไม่ต้องรีบในการผ่านตมอะไรมากเนาะคือจริงๆอ่ะมันทันแหละ ไม่มันมันทันนะครับ
Okay.
ตรงด่านจีนค่อนข้างดีเลยเนาะ
อืม
มันเป็นแบบอาคารดีแบบระบบอะไรค่อนข้างดีเลย ทุกคนคือเมื่อกี้ไปซื้อกาแฟมา มันจะมีตู้ตู้โบกี้ที่เขาขายของนะครับ ก็เลยจะมาอธิบายอย่างนี้ว่าที่เนี่ยเขาจะแบ่งพนักงานออกเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงที่อยู่แดนลาวก็จะเป็นพนักงานลาว ช่วงที่มาฝั่งจีนอ่ะก็จะเป็นพนักงานจีน เมื่อกี้ไปซื้อเขาก็จะไม่รับเงินกีบแล้วครับ เขาก็จะรับแค่เงินหยวน แล้วก็เลยเมื่อกี้ก็เลยสแกน สแกนจ่ายโดยแอป WeChat นะครับ ที่ผูกกับบัตร บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตบ้านเรา เออ ก็ผูกไว้แล้วก็สมัคร WeChat ไว้ก็ได้ เมื่อกี้เขาไม่รับ Alipay เขารับแค่ WeChat แต่เมื่อกี้แต่ผมอะก็สมัครมาทั้งสองอัน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงที่สถานี Kunming South แล้วนะครับทุกคน คือจะบอกว่าตลอดระยะเวลาสองข้างทางที่มา พอเข้าสู่ประเทศจีนเนาะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศเมืองที่แตกต่างไปจากฝั่งลาว เพราะฝั่งลาวส่วนใหญ่สองข้างทางก็จะเป็นแบบ เป็นป่าเป็นภูเขาอะไรอย่างงี้เนาะ พอมาในจีนน่ะมันก็จะได้ผ่านเมืองใหญ่ๆอะหลายเมืองที่เป็นแบบจุดจอดนะครับ ก็รู้สึกว่าเออบรรยากาศแบบเปลี่ยนไปมากๆเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบการนั่งรถไฟขบวนเดียวจะทำให้แบบเราได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่งทั้งของแบบสองประเทศที่แบบ ความรู้สึกแตกต่างกันขนาดนี้เนาะเออก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีที่ได้มาอะไรเงี้ย ตลอดระยะเวลาที่นั่งมานะครับก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่ รถไฟมันจะเต็มเลยนะครับก็คือจะมีช่วงที่แบบจาก หลวงพระบางมาที่โซนสิบสองปันนาฝั่งจีนน่ะ ก็คนจะแบบแน่นเลยแน่นทุกทุกตู้เลยนะครับและหลังจากสถานีนั้นมาก็จะคนก็จะเบาบางลงแล้วก็จะมีขึ้นบ้างประปรายอะไรเงี้ย
ກະລຸນາລົງລົດໄຟຢ່າງເປັນລະບຽບ ເວລາອອກຈາກລົດໄຟໃຫ້ລະມັດລະວັງ
ถึงแล้วคุณหมิง เย้แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนครับ
คุณหมิงประเทศจีนค่ะ
คุณหมิงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็คือสถานี Kunming South นะครับ ที่นี่จะมีอีกสถานีหนึ่งที่สถานีใหญ่ก็ชื่อว่าสถานี
ใช่ค่ะ
Kunming เลย แต่มันจะอยู่โซนในเมืองอันนี้จะอยู่ทางตอนใต้ของเมือง
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะต่อรถเข้าที่พักกันเนาะที่พักเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับอ่า Kunming South นี่แหละ
ใช่ เพราะว่า
โดยรวมเป็นยังไงบ้างสำหรับการเดินทางโดยรถ
การเดินทางโอเค แต่ว่าแค่อาจจะเหนื่อยตรงที่จะต้องลง ลงจากรถไปเพื่อที่จะไป
อืม
เอ่อ
ตม
ตมของลาวกับตมของ
เหนื่อยเหนื่อยแค่ด่านตมขนาดกลุ่มที่เข้ามากับทัวร์เออเขาก็บอกว่าเออมันเหนื่อย
ใช่ เหนื่อยตอน ตอนนั้นแหละอืม
เหนื่อยอาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องลากกระเป๋าขึ้นลากกระเป๋าลงสองจุดเลยก็คือด่านตรงตมลาวกับด่านตรงตมจีน
ใช่ ซึ่งห่างกันชั่วโมงหนึ่งเนาะ
นอกนั้น นอกนั้นแบบสบายมากเออมันจะเสียเวลาแค่ตรงตมอย่างเดียวครับทุกคน
ใช่
นอกนั้นการเดินทางทุกอย่างสบายสองข้างทาง
ชิล
พอเริ่มเข้าสู่จีนเนี่ยก็คือแบบดีเออ
ดีค่ะ
รู้สึกว่าเออเป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
แต่ขากลับเราอ่ะ เราจะบินกลับ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะไม่นั่งรถไฟแล้วเพราะว่ามันเสียเวลาเหมือนกันก็ก็คือให้เวลาหนึ่งวันอ่ะ ถ้าใครจะมา
ใช่ค่ะ
ถ้ากลับก็อีกหนึ่งวัน เอาเป็นว่าก็จบการเดินทางโดยรถไฟเนาะ จากลาวมาประเทศจีน คือเรามาอยากเราอยากมาดูให้รู้ว่าว่ามันมีการเดินทางยังไงบ้างเนาะมีขั้นตอนอะไรยังไง มามาเดินทางเพื่อให้รู้นะครับ
ประสบการณ์ครั้งนี้โอเคค่ะ
ใช่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ เดี๋ยวนี้เหมือนชอบการเดินทางโดย
รถสาธารณะเยอะอืม
ทางบก <laughs> ทางบกก่อนหน้านี้ไปไปนั่งรถบัสไปเวียดนามมาก็ไปติดตามกันได้เนาะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเที่ยวคุนหมิงก่อน แล้วก็จะไปลี่เจียงไปแชง
ลี่เจียง เชงกีฬา
เดี๋ยวไปติดตามคลิปถัดไปของพวกเรากันว่า เที่ยวเมืองอื่นๆในจีนน่ะจะเป็นยังไงบ้างครับฝากติดตามคลิปอื่นด้วยนะบ๊ายบาย